ครับตอนนี้เราก็ได้ เตรียมนะครับ สวดพระอภิธรรมศพนะครับของผึ้งนะครับ ซึ่งเราก็พบศพของผึ้งนะครับ และเราก็จะมาทำการ ตั้งศพบำเพ็ญกุศลนะครับ อ่าก็จะมีพิธีการฌาปนกิจศพพรุ่งนี้นะครับ และใครจะเป็นเจ้าภาพนะครับร่วม ทอดผ้า บังสุกุลนะครับก็เม้นชื่อมาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูส่วนประกอบ ของงานนะครับ อันดับแรกนะครับก็ นี่ครับแขกผู้มีเกียรติสองท่านนะครับ อ่าแล้วก็จะมีดอกไม้นะครับแล้วก็มีไฟนะครับ ไฟสีฟ้านะครับแล้วก็ ดอกไม้ที่เราปั้นนะครับมีหงส์ด้วยครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา อ่าแล้วก็มีรูปของผึ้งนะครับ แล้วก็มีขาตั้งรูปนะครับ อ่าแล้วก็มีโลงเย็นอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมีหงส์ นะครับ อยู่นะครับ ทั้งส่วนนี้ก็จะเป็นดอกไม้แล้วก็หงส์ เหมือนเดิมนะครับ อ่าส่วนนี้ก็ เป็นฐานโลงนะครับ นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นโต๊ะหมู่นะครับ อ่าซึ่งมีดอกไม้ ธูปสามดอก แถมสองเล่มนะครับ แล้วก็จะมีพระคุณเจ้า เตรียมสวดพระอภิธรรมศพนะครับ ก็มีอาสนะนั่งนะครับ ครับ ก็ขอ ให้ ก็ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับสวดพระอภิธรรมศพได้เลยครับ
พรหมา จะ โลกาธิปติ สหัมปติ กัตอัญชลีอัญจิวรัง อายาจาถะ สันตีถะ สัตตปรชักขชาติกา เทเสตุธัมมัง อนุกัมปิมัง ประชัง
ธัมมา อกุศล ธัมมา อัพยากตาธัมมา กตเมธัมมากุศลายัสมิงสมัยเยกามาวจรังกุศลังเจตังอุปปานังโหติโสมนัสสหคตังญาณสัมปโยตังรูปารามนังวาสัทธารามนังวาคันธารามนังวารสารามนังวาโพธาปารามนังวาธรรมารามนังวายังยังวาปนาราปตัสมิงสมัยเยปัสโสโหติอเว โหติเยวาปนัสสมิงสมัยเยอัญเยปิอาธิปติจะสมุปปนาอโรปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา ปัญจขันธา รูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทตาตกตโม
เหตุปัจจโย
อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ครับตอนนี้ก็สวดเสร็จแล้วนะครับ ก็ พรุ่งนี้ก็เผานะครับ ก็ถ้าใครจะร่วมทอดผ้าก็เม้นชื่อมา ใต้คลิปได้เลยนะครับเราจัดให้ทุกคนนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับก็ ขอจบคลิปก่อนครับ